สบายดีสวัสดีคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับผมวันนี้มาอัปเดตบรรยากาศ ที่ถนนเยาวราชล่าสุดนะครับวันนี้วันที่ 29 นะครับผมมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับผมสำหรับนะลิซ่าปล่อยเพลง ลิซ่า Rockstar นะครับผมนะ ก็ทำให้แบบสื่อโซเชียลทั่วโลกนะครับผมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ นะ ปล่อยวันที่เมื่อวานนี้นะครับผมปัจจุบันนี้ก็คือแบบ38 39 ล้านวิวแล้วนะครับผมนะก็ถือว่า ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับ ไปวันนี้ศูนย์จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศล่าสุดว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหมนะครับ เท่าที่เห็นนี่ก็คือแบบเยอะมากนะครับดู สุดจริงๆนะครับผม
รวบเดือนหนาว
นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับซอยนี้ แทบเดินไม่ได้
Hey, you gotta love it, right? Like.
ป่าพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาหลายแห่งพี่น้องวันที่29นะครับผมนะ โอ้ปล่อยเพลงไปเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ศูนย์มานะแต่คน ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะศูนย์มาเดินแบบเดินดูนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอีกครั้งนะครับผม29นะครับโอ้คนเต็มนะครับ โอ้ทุกคนนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่ จุดนี้อีกนะครับ ร้านขาย หมึกย่างนะครับ ที่ลังที่สุด ที่โหลงลังที่สุดในถนนเยาวราชนะครับ นี่นะครับ เป็นกระแสกันอย่างมากนะครับผมนะก็ พ่อค้าแม่ค้านะครับมี ไล่รับผลประโยชน์ อย่างล้นหลามนะครับ <laughs> จากลิซ่านะครับผม
สั่งเอากันได้เลยนะพี่รอไม่นานนะจ๊ะไม่เกิน10 นาทีจ้า ย่างน้องไก่น้องก้าวค่ะพี่สั่งเอากันได้เลยนะจ๊ะ
เยอะมากนะครับผมโอ้โห ดูร้านนะครับ ร้านริมทางนะครับผมนะคนเต็มทุกร้านเลย เดี๋ยวทุกคนออกมาก่อน ออกมาก่อนคนเยอะมากนะครับ สวยมาก สวยมาก ว้าวทุกคนสังเกตว่า ชาวต่างชาตินี่เยอะนะครับ ชาวต่างชาติเยอะมาก เยอะจริงๆครับแทบเดินไม่ได้นะครับเดินได้อยู่แต่ว่ามันติดนะครับคนเยอะนะครับ ติดผู้คนนะครับเขาก็แบบมาเดินตามทางเดินนะครับ แล้วก็เขามาหยุดถ่ายรูปกันนะครับผมนะก็ถือว่าผู้ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับผมนะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ยังไม่มืดเลยนะครับ คนเต็มแล้วนะครับผม คนแน่นมากทุกคน แน่นจริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาเยอะนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับขนาดยังไม่ค่ำนะนี่ทุกคนนะถ้าค่ำไปนี่โอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยทุกคนว่า ผู้คนนี่จะเยอะขนาดไหนนะครับ สุดๆพี่น้อง มื้อนี้บ่คิดว่า จะขนาดนี้นะครับผมนะ อนาคต นะ น่าจะมีนักท่องเที่ยวทั่วมุมโลกนะครับอยากมาณจุดนี้นะครับผมคือถนน เยาวราชนะครับกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ นะก็ถือว่าเป็นยินดีนะครับกับ ชาว เยาวราชนะครับผมนะที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยู่ณ ถนนเยาวราชนะครับน่าจะขายดิบขายดีกันเทน้ำเทท่านะครับผม โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ชาวไทยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผมนะ เพราะว่าลิซ่านี่ก็จะเป็นศิลปินระดับโลกนะครับ ล่าสุดก็แบบปล่อย MV นะครับ โอ้โห ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ ยอดวิวนะครับ38 39 ล้านเกือบจะ40แล้วนะครับแค่วันเดียวนะครับผมนะแค่วันเดียวนะ ปังมากๆนะครับเอาไม่หยุดสุดไม่อยู่นะครับผมนะ ก็จะเห็นว่ามีผู้คนเดินเข้ามาตลอดนะครับ คนจะไปเยอะอยู่ แถวกลางถนนนะครับนะไม่ใช่กลางที่ อะไรนะเขาเรียกอะไร แถวกลางกลางทางเดินนะครับไม่ใช่กลางเดินทางเดินนั่นกันนะ เพราะว่าถ้ากลางถนนเนี่ยมันก็ตรงนี้ใช่ไหมครับผม <laughs> ไม่ใช่ รถนี่ติดมากนะครับรถติดมาก ไม่ต้องห่วงนะครับถนนเยาวราชติดปกติอยู่แล้วแหละตอนเย็นๆแบบนี้ เอาละครับ วันนี้ก็มาอัปเดต แบบ สั้นๆนะครับผมนะแต่ผู้คนเยอะมากๆนะครับ แสงไฟกำลังส่องสว่างนะครับจาก ป้ายโฆษณาต่างๆนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวให้ศูนย์ให้ดูแบบชัดๆนะครับ เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้มาอัปเดตบรรยากาศ ถนนเยาวราชนะบอกเลยว่า นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเยอะกว่าเดิมนะครับผมนะ เยอะจริงๆนะครับ นะขนาดช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมนะนักท่องเที่ยวยังหลั่งไหลกันเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็ สาเหตุหลักๆเลยก็คือสาเหตุดังดีนะครับผมนะคือลิซ่า มาโปรโมทให้นะครับผมนะ เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ